กลายเป็นประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสำหรับดราม่าร้านคาเฟ่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังมีด็อกเตอร์สาวรายหนึ่งโพสต์รูปตัวเองในร้านคาเฟ่ซึ่งร้านนี้นะครับก็มีการแบ่งส่วนของโรงงานคัดใบยาสูบมาทำร้านกาแฟและก็ทำให้เห็นว่าด้านหลังของเธอมีคนงานป้าๆลุงๆที่กำลังทำงานท่ามกลางความร้อนและจากโพสต์นี้ครับทำให้หลายคนเห็นภาพแล้วรู้สึกไม่สบายใจเข้าไปต่อว่าเธอและร้านเป็นจำนวนมากเพราะมองว่านี่คือสวนสัตว์มนุษย์หรือมากกว่าโรงงานหรือร้านคาเฟ่สวยๆ เพราะคนงานเหล่านี้เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆ โดยการที่ให้คนชั้นสูงมานั่งดูแรงงานชั้นล่างอย่างพวกเขาทำงาน และตัวเองนั่งจิบกาแฟ ล่าสุดครับร้านคาเฟ่ที่ตกเป็นประเด็นออกแถลงการณ์แล้วครับ โดยระบุนะครับว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทางร้านได้รับทราบข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต้องขอเรียนตามตรงว่าพวกเรารู้สึกตกใจไม่น้อย ที่หลายท่านอาจไม่เข้าใจเจตนาของการเปิดคาเฟ่แห่งนี้ คลาดเคลื่อนจากสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ทางร้านจึงใคร่ขอชี้แจงด้วยความเคารพว่า พื้นที่ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของร้านนั้น เดิมเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจโรงงานคัดใบยาสูบ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของครอบครัวเราดำเนินกิจการต่อเนื่องมาตั้งแต่รุ่นปู่ สืบทอดมาสู่รุ่นคุณพ่อ และปัจจุบันดำเนินงานโดยคุณอาของดิฉัน ดิฉันเองก็มีความตั้งใจจะสานต่อในสิ่งที่บรรพบุรุษของเราร่วมกันสร้างไว้ แต่ในรูปแบบที่เปิดกว้างให้ผู้คนได้เข้าถึงและเห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์แห่งนี้ จึงเกิดเป็นแนวคิดในการทำร้านอาหารและคาเฟ่ขึ้นมา โดยคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของโรงงานดั้งเดิม เราได้ว่าจ้างนักออกแบบที่มีแนวทางอนุรักษ์ความงามของสถาปัตยกรรมเดิมอย่างจริงจัง เพื่อออกแบบพื้นที่ให้สามารถเล่าเรื่องราวของอดีตผ่านโครงสร้างเดิม และห้องจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัว ตั้งแต่การปลูกใบยา การบ่ม และการคัดใบยาสูบ ซึ่งในช่วงฤดูกาลเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมยังมีการดำเนินงานคัดใบยาจริง โดยคนงานดั้งเดิมที่มีทักษะเฉพาะทาง ไม่ได้มีการว่าจ้างเพื่อแสดงโชว์แต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจริงทุกปี พร้อมค่าตอบแทนที่เป็นธรรม คาเฟ่แห่งนี้ไม่ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ตั้งใจจะเป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ ถ่ายทอดเรื่องราวของอาชีพ ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเคารพในศักดิ์ศรีของทุกแรงงานเสมอมา พวกเรายืนยันด้วยความจริงใจว่าไม่เคยมีเจตนาในการแสดงการลดทอนคุณค่าของอาชีพใดๆ หรือเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้ใดทั้งสิ้น ตรงกันข้าม เราเชื่อมั่นว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่า และทุกคนมีศักดิ์ศรีที่ควรได้รับการเคารพอย่างเท่าเทียม สุดท้ายนี้ทางร้านขอขอบพระคุณทุกความเห็นที่มอบให้กับเรา เราจะนำข้อเสนอแนะไปพัฒนา และจะดำเนินธุรกิจด้วยความเคารพความตั้งใจ และความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างดีที่สุดเสมอมา อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังการออกมาชี้แจงของร้านคาเฟ่ดังกล่าวครับก็ยังมีผู้คนนะครับเข้ามาแสดงความเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านรู้ดีครับว่าจริงๆแล้วคอนเซปต์ร้านมุ่งไปที่จุดประสงค์ใดมองแวบแรกก็พอเดาออกครับว่าคอนเซปต์คือการเรียกแขกมานั่งจิบกาแฟเพลิดเพลินไปกับนั่งชมแรงงานจากห้องแอร์เย็นๆซึ่งมันดูแล้วมันไม่ปกติครับถามคนงานแล้วจริงๆหรอครับว่าเขาโอเคจริงไหมส่วนตัวคิดว่าหากอยากสานต่อเรื่องโรงงานควรแบ่งโซนชัดเจนโรงงานคือโรงงานร้านกาแฟก็คือร้านกาแฟอยากจะขายความเป็นคาเฟ่และสามารถเดินชมโรงงานในอีกโซนได้อันนี้ดูจะโอเคกว่าการให้ใครก็ไม่รู้มานั่งดูคนทำงานแบบนี้เส้นบางๆของคำว่าแบ่งชนชั้นค่ะอีกคนนั่งสวยๆจิบกาแฟในห้องแอร์นั่งมองคนทำงานผ่านกระจกคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอเวลามองออกไปและสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานคุณยังไม่มีเลยให้ลูกค้ามาถ่ายรูปติดคนอื่นเอามาลงโซเชียลใช่ว่าทุกคนอยากจะออกกล้องหรือออกสื่อหดหู่อะถึงกับต้องตั้งคำถามว่ามองแล้วกินอร่อยขึ้นหรอคะแปลกดีนะคนทำงานในโรงงานกลับถูกทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศเหมือนเป็นวิวประกอบโดยไม่รู้ตัวทั้งที่พวกเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องมาให้ใครมองหรือกลายเป็นองค์ประกอบเพื่อเสริมความงามของร้านมันสะท้อนความเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่มาใช้บริการคาเฟ่กับคนที่อยู่เบื้องหลังฉากนั้นอย่างชัดเจนยิ่งถ้าคาเฟ่ตั้งใจออกแบบหรือโปรโมทให้ลูกค้ามานั่งจิบกาแฟไปชมคนทำงานไปมันก็แทบจะเข้าใกล้แนวคิดของสวนสัตว์มนุษย์เข้าไปทุกทีบางคนอาจจะเถียงว่าก็เหมือนดูเชฟทำอาหารหรือดูบาริต้าแหละแต่ลองมองให้ดีสิคะฉากหลังในที่นี้คือผู้สูงอายุหรือคนที่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำซึ่งไม่ได้ทำงานในสายโชว์หรือบริการโดยสมัครใจการเปรียบเทียบแบบนั้นมันไม่แฟร์เลยและมันยิ่งตอกย้ำว่าคนที่รู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรผิดปกติอาจจะกำลังขาดความเข้าอกเข้าใจอยู่เงียบๆก็ได้นะคะถ้าคุณคิดดีถี่ถ้วนรอบคอบแล้วก็น่าจะเก็บไปพิจารณานะคะกับการตั้งร้านแบบนี้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีกันทุกคนค่ะและควรเท่าเทียมไม่ควรมีใครถูกเหยียบย่ำหรือลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ค่ะอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของเส้นแบ่งระหว่างความสวยความงามกับความเหลื่อมล้ำในสังคมได้อย่างชัดเจนแม้เจตนาของการเปิดคาเฟ่ในโรงงานอาจจะมาจากความคิดสร้างสรรค์หรือความตั้งใจดีในการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์แต่เมื่อบริบทของสถานที่นั้นยังเต็มไปด้วยแรงงานที่ต้องทำงานหนักท่ามกลางความร้อนและไม่มีพื้นที่ในการแสดงออกเพื่อปกป้องตัวเองการจัดวางภาพเช่นนั้นจึงกลายเป็นการตอกย้ำชนชั้นทางสังคมโดยไม่ได้ตั้งใจ